อ่าขอสวัสดีเสี่ยเอนะคะ
ครับสวัสดีครับ
ซุ้มเสือดุเมืองย่า วันนี้เราอยากทีมงานอยากจะมาขอสัมภาษณ์เจ้าตัวที่ไก่เจ้าตัวที่ติดทำการแสดงสอยิ่งเจริญวันที่ใช่ไหมคะ
วันที่สามสิบครับ
สามสิบพฤศจิกายนอ่าสนามสอยิ่งเนาะเจ้าไก่ชื่ออะไรคะเสี่ยเอ
ครับ ชื่อเจ้าเทาพญาครับ
เทาพญา
ครับ
เป็นลูกเพาะหรือว่านำเข้ามาคะ
ตัวนี้เป็นลูกเพาะครับ
เป็นลูกเพาะพ่อพ่อสายไหนคะ
พ่อนี่เป็นสายเพชรหล่อเงินครับ
อ๋อแล้วแม่ล่ะคะ
แม่เป็นสายของผมเองครับเป็นลูกมีดบินครับ
อ๋อ อ่าแล้วตัวพ่อเอ่อตัวพ่อเนี่ยของเพชรหล่อเงินเนี่ยพอทราบชื่อของพ่อเขาไหมคะ
มันเป็นสายตะวันดับครับสายตะวันดับครับ
สายตะวันดับอืมอ่ามีสถิติติดตัวบ้างไหมคะเนี่ย
พ่อมันนี่ตีอยู่ที่ที่นู่นอะที่ทางเขาอะเที่ยวหนึ่งครับ
ค่ะ
อันกันหน่อย
ค่ะ
ครับ แล้วผมก็เลยมองว่ามันคมมันเก่งแหละแต่ไก่มันมีตำหนิตรงขาขาเคยหัก
อ๋อ
ผมก็เลยซื้อมาทำพ่อไก่ครับ
ก็เลยซื้อมาทำพ่อไก่
ครับ
แล้วส่วนตัวลูกล่ะคะมีสถิติบ้างไหมคะ
ตัวลูกตัวนี้สถิติสองไฟครับ
เงินหมื่นหรือเงินแสนคะเสี่ยเอ
เงินเงินเงินหมื่นครับ
เงินหมื่นสนามมาตรฐานหรือว่าเป็น
เป็นชมรมครับ
เป็นชมรมเนาะ
ครับ
ค่ะอ่าแล้วรอยชนเนี่ยประมาณกี่โลคะ
สองลูกแปดครับ
สองโลแปดวันชนนี่ได้ชั่งกันไหมคะ
ไม่ได้ช่างครับ
ไม่ได้ชั่งเนาะอ่าสไตล์การชนเป็นยังไงบ้างคะ
ก็เป็นไก่ลอดๆไก่บากไม่ถึงกับเร็วมากครับเป็นหยิบตีตีเม็ดๆครับ ตีต่อตีแผลดีครับ
ค่ะ แต่เราเจอซุ้มซุ้มใหญ่เลยนะนิลนีฟาร์ม
ใช่ครับใช่ครับ
<laughs> แล้วของเราเป็นพม่าชนพม่าถูกไหมคะ
ใช่ครับ
อืมก็อยากให้เสี่ยเอฝากถึงพี่น้องชาวไก่ชนและ เอฟ ซี เสี่ยเอหน่อยค่ะ
ก็ฝากพี่ๆน้องเป็นกำลังใจให้ kkf เสือดุแห่งเมืองย่าหน่อยนะครับ ก็เที่ยวนี้ถือว่าเป็นลูกเพาะพม่าตัวแรกเลยที่ชนล้านนะครับ ปกติเรามีแต่ปลาก๋อย แต่ตัวนี้เป็นตัวแรกที่ขึ้นชนล้านแล้วก็ชนกับตัวดีค่าตัวแพงด้วยสายดีด้วยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ก็ฝากพี่ๆน้องเป็นกำลังใจให้นะครับ แพ้ชนะก็เกมกีฬานะครับ
ค่ะ
ก็เสือดุไปที่ไหนก็รับประกันความสนุกแน่นอนครับ
ค่ะก็แล้วเสี่ยเอมีช่องทางที่จะให้ติดต่อเผื่ออยากมีใครอยากฝากผสมหรืออยากซื้อลูกไก่ประมาณนี้ค่ะ
ก็ตอนนี้มีไลน์กลุ่มอยู่นะครับ แล้วก็ติดต่อไลน์ผมโดยตรงก็ได้นะครับ
อืม
เดี๋ยวผมแปะให้นะครับ
ค่ะ
แต่ตอนนี้คือพ่อพ่อตัวเนี้ยยังไม่ฝากผสมนะครับ เพราะแล้วก็ยังไม่เปิดจองลูกนะครับ เพราะกำลังทำพม่าใหม่ๆด้วย
ค่ะ
ผมก็อยากเก็บพัฒนาไปเรื่อยๆก่อนครับ
อ๋อ ค่ะ ค่ะตอนนี้ก็ยังไม่เปิดอะเนาะ
ครับ
อ่าเผื่อว่าถ้าเปิดเราจะได้มีพี่น้องชาวไก่ชนมาติดต่อ
ครับก็ติด
หรือจะฝากเบอร์โทรไว้ดีคะ
ก็ศูนย์เก้าสี่ครับศูนย์หกหนึ่ง
ค่ะ
ศูนย์หนึ่งเก้าสี่นะครับ
ค่ะ
ถ้า ไอ ดี ไอ ดี ไลน์ก็ อี เอ นะครับศูนย์เก้าสี่ศูนย์หกหนึ่งครับ
ค่ะ ค่ะค่ะขอบคุณมากนะคะเสี่ยเอที่ให้ทีมงานเข้ามาสัมภาษณ์ถึงซุ้ม
ครับ ครับ
ก็อ่าของเสี่ยเอเนี่ยปกติจะเป็นเชิงปักก๋อย
เป็นเชิงโดยตรงอยู่แล้ว
<laughs> ตอนนี้ถ้าเปลี่ยนมาเป็นพม่านี่จะมีสโลแกนเป็นของตัวเองบ้างไหมคะเนี่ย
ไม่ยังนะครับ
ยัง
เพราะเอาตรงๆคือเชิงเนี่ยผมตอบโจทย์แล้ว คือตั้งโจทย์ไว้ว่าอยากมีลูกเพาะชนล้าน
ค่ะ ค่ะ
ชนะล้านแล้วขายล้าน คือผมทำสำเร็จแล้ว
ค่ะ
แต่พม่าเนี่ย มันเพิ่งเป็นตัวแรกที่ผมตั้งโจทย์ไว้ตั้งโจทย์ไว้ว่าอยากชนล้านชนะ
เพิ่งเริ่มต้นเนาะค่ะ
อยากขายหลักล้านเหมือนกันนะครับ จากด้วยเกิดจากที่เราเพาะขึ้นมาครับ
ค่ะ ค่ะก็วันนี้ทีมงานขอขอบคุณเสี่ยเอนะคะที่ให้มาสัมภาษณ์ถึงถึงบ้านเลยอ่าแล้วก็ ฝากให้พี่น้องชาวไก่ชนไปรับชมที่สนามสอยิ่งเจริญวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้
ครับ
แล้วก็ขอขอบคุณเสี่ยเออีกครั้งหนึ่งค่ะที่มาร่วมสร้างสีสันให้วงการไก่ชนเรา